สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่จริงหรือไม่ใช่หรือเปล่ากับหมอนิดนะคะ แพทย์แผนไทยเขมวันอยู่กับเราสวัสดีค่ะ
นี่ค่ะพี่ค่ะ
ต้อม Kraiwit Bhumsuko นะคะมาทำหน้าที่ดำเนินรายการ เริ่มเข้าประเด็นเลย จริงหรือไม่ใช่หรือเปล่าที่คนทานยาสมุนไพรอันตรายมากกว่ายาปฏิชีวนะ หรือยาฝรั่งที่เราเรียกกัน
ไม่
จริงหรือไม่
ไม่จริงเลยไม่จริงเลย
ไม่ ไม่จริง
ไม่จริงนะคะค่ะ
เหตุผลคือ
คือไม่ว่าจะทานยาแผนปัจจุบันนะหรือว่ายาสมุนไพร
ค่ะ
มันก็ล้วนแล้วแต่อันตรายทั้งนั้น
อืม
คำว่ายาค่ะก็คือยายาหมายถึงอะไรหมายถึงสิ่งที่จะมารักษาโรคของผู้คนคนนั้นใช่ไหมคะที่มีโรคประจำตัวอยู่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าหมอจ่ายยาผิดวินิจฉัยผิด
ค่ะ อืม
คนไข้ก็อันตรายไม่ว่าจะเป็นแผนไทยหรือว่าเป็นแผนปัจจุบันทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นต้องพินิจพิจารณาด้วย
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นคำพูดที่ว่ากินยาสมุนไพรทำลายตับไตมากกว่ายาฝรั่งจริงหรือไม่
ไม่จริงอีกนั่นเลยค่ะเพราะว่าถ้าอ่าเราสังเกตง่ายๆเนาะอย่างกลุ่มคนที่เป็นเบาหวานนะคะมันจะต้องทานยาทุกวันเป็นเวลาระยะเวลานานนะคะทีนี้เนี่ยพอทานไปนานๆเข้าผลลัพธ์ตามมานะคะก็จะมีภาวะของหัวใจขึ้นมาภาวะของอ่าตับก็ยังไม่หายสักทีเขาก็กินทุกวันนะคะ
อืม อืม อืม
แล้วก็สุดท้ายก็จะมีภาวะของไตกลับมา
ค่ะ
คือมาเป็น packing เลยค่ะมาเป็นแบบ เป็นเป็น packaging เลยมาทั้งทั้งทั้งยวงเลยใช่ใช่
ต่อเนื่องเลยอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยยืนยันได้นะคะว่า ยาสมุนไพรหรือยาฝรั่งหรืออะไรก็ตามที่เราใส่เข้าไปในปากเราแล้วกลืนลงท้องไปเพื่อการรักษาบูรณาการร่างกายเนี่ยมีคุณและมีโทษต้องใช้ให้ถูกกับโรคนั้นๆด้วย
ถูกค่ะ
นะคะ เราจะเคยเห็นมากมายเลยที่หายด้วยยาสมุนไพรก็มีเยอะ
อ๋อมีมากมาย
นะ
นะคะอย่างเช่นนะคะเราจะเห็นสังเกตที่เยาวราชใช่ไหมคะจะมีร้านขายยามาเป็นร้อยปี
อืม
ถ้ามันไม่ดีร้านเหล่านั้นคงจะปิดไม่เหลือแล้วใช่ไหมคะจนปัจจุบันยังมีเยอะแยะเลยนะคะแล้วก็เจริญรุ่งเรืองด้วยใช่ไหมคะที่เอ่อคนจีนที่ขายยาเยาวราชใช่ไหมคะ
โอเคนะ
นั่นก็คือสมุนไพรนะคะ
ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นมีคำถามทิ้งไว้ใน inbox นะคะ เข้ามาดูแล้วก็ถามต่อไว้ได้เลย เราจะกลับมาถามคุณหมอนิดว่าจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่าค่ะ
ค่ะ